นะคะ เริ่มนะคะหนึ่งสองสามสี่
ไอ ที เอส ของเราสุดยอดมากเลยค่ะ ทำงานได้เงินถอนเงินใช้ได้เลยนะจ๊ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ วันนี้คุณนายศิริวัลของเรานะคะ ถอนเงินที่หน้าเคาน์เตอร์บริษัทท็อปอัพทูริสนะคะจำนวนเงินสดนะคะ หนึ่งแสนบาทค่ะ
นับจนสับสนเลย
นับจนสับสน <laughs> นับรัวๆเลยจ้า นี่เงินสดๆนะคะ ที่เราทำงานแล้วเราถอนเงินใช้ได้เลยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวจริงๆเลยนะจ๊ะ นี่ท่านรองประธานของเรานะคะ อ่านับใหญ่เลยจ้าสับสนแล้วจ้า
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่าขอคุณนายพูดอะไรหน่อยจ้า วันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก ได้เบิกเงินสดสดที่หน้าเคาน์เตอร์ของเราที่บริษัทของเรา
ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่สุดนะคะ น้ำพักน้ำแรงค่ะ อยากให้ทุกคนหันมาศึกษาเรียนรู้กับ แพลตฟอร์มของบริษัท Top Up Tourist นะคะ ไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แค่ชวนคนมาประหยัดนะคะ ลดค่าใช้จ่ายจากการ การใช้โทรศัพท์ การโทรนะคะ ลดค่าใช้จ่ายจากการโทรศัพท์นะคะ แล้วมีรายได้ เช่นนี้นะคะ ทุกคนเอาไหมคะ ถ้าเอา
เอาค่ะ
ถ้าคนไหนเอานะคะ เจอเจอผู้นำท่านใดที่ไปชวนท่านประหยัดนะคะ รีบเอ่อรีบตัดสินใจเลือกไซส์นะคะ แล้วบอกนิดนึงนะคะ อย่าเลือกไซส์เล็กนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนไหนเลือกไซส์เล็กนะคะ จะไม่มีรายได้หลักหลาย ๆ แสนอย่างนี้นะคะ
อืมสุดยอดมากเลยค่ะ
ต้องเลือกไซส์เอ็กซ์ แอล เท่านั้นนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
หนึ่งเดียวของประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ